วันศุกร์
ต่อกันเลย
วันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับวันนี้นะครับในเรื่องของการงานเนี่ยจะได้มี โชคลาภนะครับจากผู้ใหญ่นะครับได้ค่อนข้างดีนะครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้ค่อนข้างดีมากนะครับทั้งผู้ใหญ่ผู้ชายและผู้หญิงนะครับวันนี้นะครับหากมีต้องการในเรื่องความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับการเลื่อนขั้นวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีครับที่
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
จะไปขอผู้ใหญ่ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับส่วนการเงินวันนี้โอเคมาก นะครับการเงินวันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับใช้จ่ายอะไรต่างๆได้อย่างสบายมือนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ต้องระวังเรื่องของการเก็บออม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่พอรู้ว่าเงินโฟลว์แล้วใช้ใหญ่เลยก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ อืม
flow อะไรเงี้ยนะฮะก็
อืม
เออ
เดี๋ยวจะกลายเป็นเงินฝืดได้นะคะโฟลอยู่
ใช่
ไม่ใช่เรา flow ปุ๊บเราต้องกระจายรายได้ชาวบ้านไปห่วงชาวบ้านเองไม่ห่วงตัวเราอย่างงี้ไม่ได้นะ
ฝืด ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ความรัก
ความรัก
ความรักนะครับวันนี้ความรักก็ไม่ได้เสียหายอะไรทั้งคู่นะครับทั้งคนที่มีแฟนแล้วกับคนที่ยังไม่มีแฟนที่เกิดวันศุกร์นะฮะก็คือไม่ได้เสียหายอะไรคือกลางๆนะครับเมื่อวานเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นค่อนข้างที่จะต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
ก็ดีสินะอืมเมื่อวานดีวันนี้ก็ดีอย่างนั้นน่ะ
นะครับไม่ขึ้นขึ้นลงลงใช่ ครับ
หินประจำวันศุกร์คะ
จ้า
อ่ะไหมห้าสี
ไหมห้าส
อื
ี
ม
ไหมห้าสีก็จะคล้ายๆแบบเหมือนคล้ายๆมันจะรวบรวมหลายเรื่องนะฮะนะครับก็คือตัวนี้นะจะมีตั้งแต่เรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวโชคลาภที่เข้ามานะ
อืม
ค่ะ
ครับและที่สำคัญเนี่ยคือมีไหมห้าสีนะครับพวกซูเปอร์เซเว่นพวกนี้เป็นหินที่มีการรวมนะฮะมันก็คือจากการปกป้องแบบครบวงจร
อื
อื
ม
ม
นะครับ
ค่ะ
สวย
ค่ะ สวยไหมคะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่นิดนึง
นิดนึง
วันเสาร์
วันเสาร์นะฮะ วันเสาร์ในเรื่องของการงานนะครับวันนี้นะครับคนทำธุรกิจนะครับอาจจะต้องระวังโดนหลอกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
นะครับโดนหลอกนิดนึงก็คือจุดที่ง่ายที่สุดก็คือจะมีการเซ็นสัญญาอะไรก็ต้องมีทนายนะครับแล้วก็ต้องมี
อืม
ค่ะ
การที่คุยกันให้ค่อนข้างเคลียร์
อืม
อืม
นะครับก็คือเป็นการป้องกันได้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับส่วนการเงินนะครับวันนี้อาจจะมีคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่
ค่ะ
ตัดสินใจในการลงทุน
อืม
นะครับในการศึกษาในเรื่องของเอ๊ะเราอยากจะลงทุนตรงนี้นะอะไรเงี้ยวันนี้นะครับพิจารณาดูดีๆนะครับโอกาสประสบความสำเร็จมีค่อนข้างสูงครับ
อืม
ว้าว
อ่าเป็นการลงทุนแต่ว่าเป็นลงทุนที่ได้ผลดี
ใช่ มากนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความรักนะครับวันนี้คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าคนที่เกิดความรักเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะว่าเหมือน คนโสดที่แอบรักคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
นะฮะแต่เราก็ต้อง
ืม
นิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้บอกผลว่าดีไม่ดีนะครับแต่มันอยู่ใน step ต่อไปที่ค่อนข้างที่จะดีแล้ว
ค่
อืม
นะครับ
ะ
อย่าท้ออย่าท้อ
วันเสาร์หินประจำวันเสาร์
อืม
วันเสาร์นะครับRed
คือ
ค่ะ
Jasper นะฮะ เป็น Red Jasper นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นการกระตุ้นในเรื่องของตัวเข้ากันนะสีคล้ายๆ
อืม
ใช
กัน
ไปด้วยกันเลย
นะฮะก็คือจะค่อนข้างที่กระตุ้นเกี่ยวกับในเรื่องของตัวทรัพย์นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความอดทนในเรื่องของการทำงานต่างๆ
่
ค่ะ
ซับเหรอ
อืมซับเรียกซับ
ใช่ค่ะขอจับหน่อย
ดูดซับเลยนะฮะอันนี้ดูดซับเลย
อ๋อ
<laughs> วัน
ค่
นะฮะ
อาทิ
ะ
ตย์
วันอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
วันอาทิตย์เนี่ยการงานดีมากนะครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้นะฮะก็คือเขาจะได้รับความเมตตานะครับในเรื่องของการงานนะครับจากทางผู้ใหญ่นะครับในเรื่องเพื่อนร่วมงานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กับคนที่ทำงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากครับในวันอาทิตย์
ค่ะ
อืม
เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้
ค่ะ
นะครับส่วนในคนในเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้เยอะนิดหนึ่ง
ดูปวดหัวมากเลยจากใน
นะครับ
เออ
ภาพนะคะ
นะครับอาจจะเป็นหนี้เก่านะครับหรือว่าหนี้ต่างๆนะครับหรือว่าในเรื่องของตัวการเงินที่บางอย่างเนี่ยมันเราไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราต้องมารับผิดชอบนะครับ
อืม อื
อืม
ในวันนี้จะมีค่อนข้างที่จะสูงครับ
ม ค่ะ
ค่ะ
นะครับส่วนต่อไปในเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ความรักสิ
ความรัก
ความรัก
ความรักวันนี้เนี่ยเหมือน คนวันอาทิตย์จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
อืม
นะครับมีแฟนแล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะบอกรักนะครับหรือว่า
อ๋อ
จะให้ของแฟนหรืออะไรต่างๆนะฮะเ
อืม
อืม
ป็นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับมันก็ต้องมีโมเมนต์แบบนี้บ้างเนาะอะไรอย่าง
ค่ะ
อ่า
เงี้ยแบบหยุดสำรวจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนที่เป็นคนโสดนะครับก็คือเหมือนจะแบบเหมือนชอบใครก็ไม่ค่อยกล้าไปบอกเขานะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการบอกตัวเองนะครับว่าคิดอยู่กับตัวเองว่าเอ้ยต่อไปเราจะทำยังไง
ค่ะ อืม
นะครับก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ดวงดีก็ค่อยบอกก็ได้ใช่ไหมฮะครับ
อืม อ่าอย่างที่บอกดวงขึ้นขึ้นลงลงเนาะอ่ะหินละจ๊ะ
ค่ะ
หินนะครับเป็น Tiger Eyes นะครับผม
ค่ะ
Tiger Eyes
Tiger Eye
ตาเสือใส่แล้วดุ
อ่าไหนดุไหมดุไหม
หนูวะ
<laughs>
มี
เออ
เอ๊ะ
ขู่มีขู่
ค่ะ
เออ
เป็นเสือใช่ไหมครับ
เป็นเสือเป็น
เสือใช่ไหมฮะ
ก็ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ Tiger Eye
Tiger Eyes เนี่ยนะครับก็คือถ้าเราใส่จริงๆเนี่ยเหมาะนะครับเพิ่งมีราชการเนี่ยเขามาดูแล้วก็ใส่
ค่ะ
Tiger Eye ไปคือมันจะเสริมเรื่องความมั่นคง
อื
อืม
นะครับเป็นแล้วก็ทำให้คนเกรงใจ
ม อำนาจน่าเกรงขาม
รวมทั้งเจ้านายด้วยนะ รวมทั้งเจ้านายด้วย
เยอะเหรอคะ
นายก็จะเกรงใจ
จริงปะคะ
ใช่
เออ
สวมไว้เลย
ใช่แต่ต้องดูระวังเจ้านายใส่สองอัน
นั่นน่ะสิ
โอ้โห
โอ้โหข่มเราไป
ครับ
คอมมาก
อีกเดี๋ยวหนูใส่ห้าอันเลยนะ
เดี๋ยว
อัน
ยาวถึงพี่
รบกวนรบกวนลอยลอยรอบเอวเลยแล้วกัน
เออ
จริงๆนะมีบางคนเนี่ยเขาแบบไปเวลาไปคุยคนที่เชื่อเรื่องหินมากๆเนี่ยเวลาไปคุยปุ๊บเนี่ยเขาจะมีหินในการวางตรงนี้เลยนะ
ค่ะ อืม
อืม
ปรากฏอีกฝั่งก็แก้จ้า
อืม
วางทับ
อ๋อ
วางทับในตำแหน่งอะไรเงี้ย
อย่าง อย่างนี้หนูถามนิดนึงได้ไหมหมอมีนเอาเป็นเรื่องหินเลยนะ
อ่า
สมมุติว่า
<laughs> ครับ
เออหนูต้องใช้ทุกอันอะ
อืม
แบบทุกวันแล้วคิดว่าเออให้อยู่ในมือในเส้นเดียวกัน เป็นอะไรไหม
อย่างนี้ฮะก็ คือเส้นหนึ่งเนี่ยสมมุติมันมี10อัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็10พลังละใช่ไหมแต่ถ้าสมมติคุณไปรวมอย่างเงี้ยนะครับ Tiger Eyes เนี้ย10อัน
อืม อืม
นะครับกับอีกอันหนึ่ง Tiger Eye แค่2 อันอย่างเงี้ย
ก็หาร
เออ
ใช่ไหม2มันก็ไม่เท่ากับ10อยู่แล้ว
อ๋
ถูกหารพลังไงคุณ
ถูกหารมันไม่เชิงถูกหารแต่มันก็ไม่ complete
อ ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหินถ้าคุณเอาไปรวมกันเนี่ยหนึ่งนะครับมันต้องเป็นทิศทางเดียวกันถ้าเป็นเรื่องเงินก็ต้องเป็นทิศทางเรื่องเงินเดียวกัน
อืม ค่ะ
อืม
นะครับแล้วหินเนี่ยโดยเนื้อเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าเขาเรียกอะไรอะความแข็งเท่ากัน
อื
ไม่งั้นถ้าแบบคุณแข็งไม่เท่ากันเนี่ยแล้วไปอยู่ในเส้นเดียวกันมันชนกันแตกนะครับ
ม
อ๋
เขาก็มีศาสตร์
อืม
อ
ของเขาเนาะ
ใช่
อ่า
วันนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง7วันใครไม่ทันก็เข้าไปดูใน
ครับ
Facebook ของเราได้นะคะวันนี้
อืม
ค่ะ
ขอบคุณหมอบีนมองมาเช่นะค
ได้คร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่
ับสวัสดีค
ค่
ะ
รับสวัสดีครับ
ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีวิธีรับมือจัดการกับความโกรธและความหงุดหงิดในตัวเรา
ช่วงหน้า จ้า
อยากรู้เป็นยังไงรอสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมา
อืม ครับ ได้เลย
Auntie Anne's แป้ง White Super Fresh จาก Maybelline New York Modern Form Furniture